ที่ประชุมพรรคประชาชนวันนี้ยังไม่มีมติใช่ไหมครับ
ยังไม่มีมติครับ เป็นเพียงการรับฟังข้อสังเกตของสส แล้วก็ตอบคำถามที่สส มีมีข้อสงสัยแล้วก็หมายถึงว่าคำที่ข้อข้อมูลที่สสสงสัยเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นมันจะมีคำตอบเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ
สามารถ แตกออกไปได้กี่ทาง เพื่อที่จะให้ตัวสสเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเกิดเลือกไปแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม ครับครับแปลว่าณขณะนี้เนี่ยยังไม่มีมติอะไรออกมาแต่พรุ่งนี้เนี่ยจบใช่ไหมฮะ
เออคิดว่านะครับคิดว่าเพราะว่าตามตามระเบียบแล้วเนี่ยถ้าจะเลือกนายกต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยสองวัน
อืม ครับ
ซึ่งถ้าจะเลือกวันศุกร์อย่างที่มีข่าวเนี่ย
อืม ครับ
ภายใน สิบโมงครึ่งก็ต้องมีมติ ทั้งวิปฝ่ายค้านและรัฐบาลเห็นตรงกันว่าพร้อมที่จะมีการเลือกนายกแต่ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมก็จะต้องเลื่อนไปอีก
ครับ
ครับ
อ่ะซึ่งซึ่งซึ่งในพรรคประชาชนได้คุยกันไหมฮะว่าจะเอาให้จบภายในวันศุกร์นี้หรือหรือยังไงฮะ
เออยังยังครับก็ วันนี้คุยกันยังยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเราจะ ใช้เส้นทางไหน
ครับครับเอ๊ะแล้วแล้วข่าวมายังไงฮะลงกันหมดเลยฮะสื่อใหญ่ก่อนหน้านี้บอกว่าเลือก
ใช่ใช่
คุณอนุทินแล้ว
ผม ตอนตอนประชุมอยู่อ่ะผมถึงต้องขนาดถึงต้องขัดกรรมการบริหารเลยว่าผมขออนุญาตชี้แจงเพื่อนๆนิดนึงเพราะว่าการประชุมครั้งนี้เอ่อ
ครับ
ไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าห้องเพื่อป้องกันการที่จะ มีข้อมูลหลุดออกไปว่าเราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ครับ
แล้วอยู่ๆก็มีข่าวออกไปเต็มเลยทั้งๆที่สสยังอยู่ในห้องหมดเลยแล้วโทรศัพท์ก็ยังกองอยู่ในซิปล็อกที่อยู่หน้าห้อง
อ๋อ
ผมก็เลยแจ้งกับทุกคนว่าตอนนี้มีข่าวปล่อยออกมาแล้วว่าเรามีมติทุกคนก็อ้าวทำไมมันมาจากไหนเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องตกใจมาชี้แจงเพราะว่ามันอาจจะเป็นการปล่อยข่าวของผู้สนับสนุนพรรคการเมืองแต่ละพรรคเพราะว่ามันก็มองได้หลายมุมนะครับคุณออฟกับพี่ปุตก็คือถ้าเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายน้ำเงินปล่อยข่าวเนี่ยก็เพื่อกดดันว่าเนี่ยมีมติออกไปแล้วเพราะฉะนั้นบิดพริ้วไม่ได้แล้วนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
หรือถ้าเป็นผู้สนับสนุนฝั่งแดงปล่อยเนี่ยก็จะเป็นการโยนหินถามทางว่ากระแสเป็นอย่างไร
อืม
ซึ่งมันมันมองได้ทั้งสองอันว่าเป็นเป็นผู้สนับสนุนได้ทั้งสองฝั่งซึ่งแต่ไม่ใช่ผู้สนับสนุนฝั่งเราแน่นอนและก็ไม่ใช่ ผู้แทนราษฎรของเราแน่นอนเพราะทุกคนยังอยู่ในห้องพร้อมเครื่องมือสื่อสารที่อยู่ข้างนอกห้อง
เอ๊ะ อ่ะแล้วใครมากระซิบบอกพี่เพชรหรือบอกคนในพรรคล่ะฮะในเมื่ออ่ะโทรศัพท์ทุกคนก็เก็บหมดแล้วแล้ว
อ่าทีมทีมสื่อสารครับ
ทางพรรคทราบได้ยังไงฮะ
ทีมสื่อสารเจ้าหน้าที่ของพรรคที่ที่อยู่นอกห้องเขาก็วิ่งขึ้นมาที่ห้องประชุมแล้วก็ผมยืนอยู่หน้าห้องพอดี
ครับ อ๋อ ครับ
เปิดมาก็เจอผมเลยเขาก็พี่เพชร เนี่ยมันมีอันนี้หลุดออกไปก็เลยรีบแจ้งแล้วผมก็เลยขอขอทุกคนว่าขอหยิบโทรศัพท์เพื่อ
อืม
ชี้แจงทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ คุณไอติมกับคุณประกรณ์วุฒิก็รีบลงมาแจ้งนักข่าว
ครับ อืมอ่ะแปลว่าณขณะนี้เนี่ยในในที่ประชุมของพรรคประชาชนยุติไปหรือยังฮะวันนี้
ยุติแล้วครับวันนี้ยุติแล้วครับ
อ๋อ บางท่านบอกว่าเอ๊ะพรรคส้มวันนี้ ปล่อยข่าวแบบนี้ปั่นหรือเปล่าให้แดงกับน้ำเงินเนี่ยลุ้นกันแบบ แบบอยู่ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องปล่อยข่าวนะครับเพราะเราเองก็อยากจะให้ทาง ทั้งสองพรรคเนี่ย
ครับ
ยุบสภาเพราะเราพูดคำคำนี้มาสองเดือนแล้วคุณออฟตั้งแต่คลิปหลุดว่าสิ่งที่เราต้องการน่ะคือยุบสภา
อืม ครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนตัวนายกเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องทำแบบนี้เพราะไม่ว่าจะเลือกใครก็ตามอ่ะมันก็จะทอดเวลาไปอีกอย่างน้อยสี่เดือนตามที่ตกลงกันและหลังจากนั้นอีกหกสิบวันก็จะเป็นการลงมติเลือกตั้งแล้วกว่าจะตั้งรัฐบาลได้มันยิ่งเนิ่นนานไปอย่างน้อยๆมี
อืม ครับ
หกเจ็ด เดือน
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องการคือถ้าคิดว่าประเทศนี้มันไปไม่ได้แล้วกับการเมืองแบบนี้คืนอำนาจให้ประชาชนเถอะ ยุบเถอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะปล่อยข่าวว่าเรา
อ๋อ
ต้องการให้ใครมาเป็นนายกเพื่อยุบสภาไม่มีความจำเป็นจริงๆ
ครับครับเอ๊ะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนักข่าวไปถามคุณภูมิธรรมเรื่องนี้แล้วนะฮะคุณภูมิธรรมก็ก็ยังไม่ได้บอกนะฮะว่าจะถึงขั้นยุบสภาไหมบอกว่ารอมติอย่างเป็นทางการจากพรรคประชาชนก่อนแล้วก็มีข่าวจากอีกด้านหนึ่งคุณสรวงศ์ก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเองก็พร้อมที่จะเสนอชื่ออาจารย์ชัยเกษมแข่งนายกเนี่ยตรงนี้คุณเพชรมีความเห็นเรื่องนี้หน่อยไหมฮะ
ครับ ก็ก็ต้องต้องเป็นตามนั้นครับเพราะว่าแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเองก็เหลืออยู่คนเดียวคืออาจารย์ชัยเกษม
ครับ
แล้วก็มีข่าวหลายสื่อก็บอกว่า เลขาธิการพรรคเพื่อไทยดำเนินขั้นตอนการยุบสภาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมไม่เชื่ออะไรเลยนะตอนนี้ถ้าไม่ได้เห็นการสัมภาษณ์จากเจ้าตัวแล้วก็พูดออกจากปาก
เจ้าตัวพูดแล้วฮะเมื่อสักครู่
เพราะ ใช่ใช่แต่พอมันมีข่าวว่าเนี่ยเตรียมขั้นตอนการยุบแล้วแต่ก็มีข่าวออกมาว่าเตรียมจะเสนอคุณชัยเกษมเป็นนายกซึ่งตกลงตกลงเตรียมอะไรกันแน่
อ่า ครับ อ๋อ
คือจะเตรียมยุบหรือจะเตรียมเสนอ แคนดิเดตนายกซึ่งซึ่งมันมันคนละเรื่องเลยนะครับซึ่งเราก็ก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเช่นกันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีประชุมครั้งแรกหลังจากมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ ครับครับ หรือหรือหรือพี่พี่เพชรประเมินอย่างนี้ไหมฮะว่าเอ่อถ้าเมื่อไหร่ที่พรรคประชาชนประกาศอย่างเป็นทางการว่า
ก็
สมมตินะฮะสมมติเฉยๆนะฮะเลือกสีน้ำเงินและเลือกคุณอนุทินเนี่ยเราประเมินไว้ไหมฮะว่าอุ๊ยงั้นเขายุบสภาแน่นอนเลยเราจะยังไงต่อถ้าอย่างนั้น
ครับ ก็ก็ยิ่งดีสิครับเพราะว่ามันคือข้อเรียกร้องของเราตั้งแต่วันที่มีคลิปหลุดอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้ยอยากให้รีบยุบสภาเพราะจะได้เข้าทางแลนสไลด์แน่นอนซึ่งไม่ใช่นะครับ
ครับ
ทุกคนน่าจะจำได้ว่าโพลล่าสุดเนี่ยคนเบื่อการเมืองมากแทบจะไม่อยากออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็จะเลือกพรรคใหม่ไม่ใช่เลือกพรรคประชาชนด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ใช่ต้องการถือไพ่เหนือกว่าแต่เรารู้สึกว่าการที่พรรคการเมืองที่มีเสียงปริ่มน้ำแล้วก็เป็นการรวมตัวของพรรคการเมืองที่ไม่ได้มีเจตจำนงตรงกันไม่ได้มีอุดมการณ์ทางการเมืองตรงกันรวมถึงแนวนโยบายที่ขัดกันอย่างสิ้นเชิง
อืมอืมอืมครับ ครับ
มารวมกลุ่มกันเป็นรัฐบาลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำวาระสำหรับประชาชนได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศนี้ในภาวะวิกฤตที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีทรัมป์เรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำหรือเรื่องปัญหาชายแดน
ครับ
ควรจะต้องให้ฉันทามติเนี้ยกลับไปอยู่ที่ประชาชนว่าอยากจะให้ใครมาบริหารจัดการปัญหานี้อย่างยั่งยืนอย่างเด็ดขาด
ครับครับอ่ะอ่ะ
นั่นแหละครับเป็นที่มาว่าเราอยากให้ยุบสภาครับ
อ๋อเอาวันนี้ดูดูเหมือนฝั่งน้ำเงินเนี่ยภูมิใจไทยมีข่าวว่าเขาเตรียมไทม์ไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังประกาศนโยบายกับรัฐสภาแล้วนะฮะทางทางพรรคประชาชนได้ข่าวนี้หรือยังฮะ
ได้ได้ได้ข่าวแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นไทม์ไลน์นั้นนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือข่าวอะไรที่เป็นแค่ตัวอักษรตัดแปะผมไม่เชื่อเลย
อืม <laughs>
เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็มีข่าวว่าคุณอนุทินจะมาที่พรรคก็โทรเช็คกับคุณแนน
ครับ
คุณธิดาก็ไม่มีไม่มีข่าวนี้
อ่า
ไม่ไม่มีข้อเท็จจริง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าไม่เชื่ออะไรเลย
ไม่ ฮะฮะฮะ
ก็เพราะนั้นแต่แต่ถ้าเขาทำเอ่อ
โอเค
proposal มา เพื่อนำเสนอไม่ใช่นำเสนอเราเนาะก็คงนำเสนอประชาชนเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยว่าพรรคการเมืองจะทำนโยบายพร้อมวันที่กำหนดอย่างชัดเจน เพื่อนำเสนอประชาชน ผมว่ามันจะเป็นนิมิตหมายอันดีของการเมืองไทยมากๆที่พรรคอื่นก็จะต้องทำตาม
ครับครับ
มันก็จะทำให้การบิดพลิ้วในอนาคตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยาก
อืม
หรือถ้าบิดพลิ้วจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็น digital footprint ให้กับพี่น้องประชาชนเห็นว่าพรรคไหนพูดแล้วทำได้มากแค่ไหน
ครับ
เชื่อถือได้มากแค่ไหน ซึ่งดีมากๆเลยครับ
อืมอ่ะผมผมแจ้งทั้งผู้พันปุ่นนะฮะแล้วก็คุณเพชรนะฮะที่อยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาโพสต์นะฮะ ย้ำว่ายังไม่มีการทูลเกล้าใดๆทั้งสิ้นครับ นี่ฮะเจ็ดนาทีที่ผ่านมา
อ่า
นี่ฮะพี่เพชร
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราถึงบอกว่าเราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็
<laughs>
ใช้เวลาในการตรึกตรองเยอะๆ อย่าเพิ่งเชื่อข้อมูลข่าวสาร เพราะยุคนี้ เอารูปพี่ปุ่นมาตัดแปะก็ได้ ว่าพี่ปุ่นพูดคำนี้ เอารูปคุณอ๊อฟมาตัดแปะก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ มันก็เลยจำเป็นต้องต้องหาข้อมูลประกอบเยอะๆ
อ๋อ
ว่าอันไหนมันเป็นข้อมูลที่แท้จริงแน่ๆแน่นอน
ครับ ครับครับโอเคครับอ่ะพี่เพชรผมมีพอดีว่ารายการณขณะนี้ฮะเราทำโพลไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับพรรคประชาชนนะฮะ
ครับผม
มีคนโหวตมาณขณะนี้นะครับพี่เพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าโหวตเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะ
ครับ
เราถามไปว่าคุณรับได้หรือไม่หากพรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกนะครับ ผลโพลจาก
ครับ
The Standard Now ณขณะนี้นะฮะรับได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รับไม่ได้
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าอันนี้ เอฟ วาย ไอ แจ้งให้คุณเพชรได้รับทราบนะฮะเผื่อเป็นข้อมูล
ครับผม ขอบพระคุณมากครับ
โอเคนะครับ
เป็นข้อมูลที่ดีมากๆครับ
นะฮะอ่ะผู้พันมีอะไรอยากบอกกับคุณเพชรหน่อยไหมฮะ
ผมผม บอกพี่ออฟแล้วกันนะฮะ
ฮะ
ก่อนนะบอกว่าบอกไปจะได้เผื่อเป็นประโยชน์ของพรรคประชาชนคุณต้องบอกให้เป็นประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยด้วยนะ เออไม่ได้นะเพราะเป็นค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 นกลางนะไม่ใช่แบบประโยชน์กับสองก็คือผลโพลอะรับอนุทินกับไม่รับอนุทินแต่ไม่มีเลยว่ารับเพื่อไทยกับไม่รับเพื่อไทย
อ๋อผลผลโพลเนี่ยเหรอฮะ ครับ ก็ไม่รับไม่รับอนุทินก็คือรับเพื่อไทยหรือเปล่าฮะ
อ่า ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆอะอย่างที่คุณออฟเอ่อขอโทษที่คุณเพชรพูดเนี่ย
ครับ
มันก็อย่างที่ผมบอกว่าคำแรกที่มาก็บอกว่าแบบต้องให้เห็นว่าแบบเลือกทางไหนแล้วได้อะไร
อืม
ทีนี้ถามว่าเลือกอะไรได้บ้าง
ครับ
ประชาชนพรรคประชาชนไม่สามารถเลือกในการยุบสภาได้
ครับ
ถูกไหมครับ
อ่าใช่ฮะ
ที่บอกว่ายุบสภาเนี่ยตัวรักษาการนายกหรือตัวนายกเนี่ยยุบได้เออรักษาการนายกเนี่ยจะยุบได้หรือไม่ได้อะ
ครับ
ยังไม่รู้เลย
อืม
แต่ว่าเอาโอเคละแอสซูมว่ายุบได้แน่ๆ
ครับ
ถ้ายุบได้แน่ๆถามว่าสิทธิ์สิทธิ์ในการยุบเนี่ยอยู่ที่ใครคนเดียวในประเทศไทย
ครับ
ก็อยู่ที่คุณภูมิธรรมถูกไหม
ใช่ฮะ
แต่ว่าคุณภูมิธรรมที่มีสิทธิ์ยุบเนี่ย เขายังยังไม่ฟันธงเลยแต่ว่าต่อรองอยู่แค่นั้นนะว่าให้มาเลือกฉัน
ครับ
แล้วถ้าไม่เลือกฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตัดสินใจยุบ
อืม ครับ
ทางนี้ก็บอกว่า เอาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งชัดเจนว่าเขาบอกว่าเขาเสนอยุบสภามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือได้ยุบสภาแต่ถ้าคุณไม่ยอมยุบดีที่สุดก็คือเลือกใครที่ทำตามข้อเสนอซึ่งถามผมเนี่ยผมได้พูดตั้งแต่ตอนแรกคุณเพชรยังไม่ได้เข้ามานะผมบอกว่า
ครับ อืม ครับ
สี่เดือนยุบสภาเนี่ยมันได้ก็คือในข้อที่สองก็คือให้มีการ ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
มันจะได้เดินหน้าได้เลยในครั้งหน้า
อืม
กับสองคือถ้าคุณยุบตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้รัฐบาลเร็วขึ้นอย่างน้อยก็สี่เดือนอ่ะ
ครับ
เผลอๆจะหกเดือนด้วยซ้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
เร็วเร็วเร็วขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเร็วขึ้นแบบนี้ก็ถ้าเกิดเข้าไปแล้วก็สามารถที่ไปเปลี่ยนแปลงได้ก็สามารถจะเริ่มได้เลยเพียงแต่ว่าประเทศชาติต้องเสียเงินเพิ่ม
อ่า
ในการในการทำประชามติเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า
อ่า
ทั้งสองข้างอะไรก็ได้เขาก็พร้อมรับอยู่แล้วคือถ้าเกิดจะสี่เดือนแล้วทำตามข้อเสนอเอาไปอนุทินหรือจะใครก็แล้วแต่
ครับ อืมอืม อ่า หรือจะยุบ
อ่าหรือจะยุบก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันเอาเถิดเอาล่ออยู่ตรงไหนอ่ะผมบอกว่ายิ่งยิ่งยิ่งดึงเนิ่นช้าไปเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ
คะแนนของเพื่อไทยมันยิ่งตกต่ำลงเรื่อยๆไง
เอาเอาอย่างนี้ฮะผมบอกทั้งผู้พันแล้วก็พี่เพชรอย่างนี้นะฮะ
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยจริงๆเราทำโพลไปแล้วอีกโพลหนึ่งนะฮะว่าเอ่อถ้าคุณเป็นพรรคประชาชนเนี่ยจะเลือกโหวตให้กับน้ำเงินหรือแดงหรือไม่เลือกเลยนะฮะเมื่อวานเนี่ยผลออกมาคือเลือกแดงเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เลือกน้ำเงินเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เลือกเลยเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะพี่เพชรนะ
อืม
โอ้
อ่าอันนี้ก็
อืม
ครับ
เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะ
อืม ก็
อ่า
คนดูอ่ะสิบหมื่นห้า
ครับ
โหวตกันเรียบแล้วโหวตมาตั้งกี่คนละ
ตอนตอนนี้เหรอฮะ
อ่า
สดๆเหรอฮะ
ก็เยอะแล้วเนี่ยหมายความว่าก็ก็พอพอสมควรแล้วใช่ไหมเริ่มนิ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเริ่มนิ่งแล้ว
ก็ตั้งโพลใหม่สิบอกว่าแล้วถ้าเป็นเพื่อไทยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะตั้งโพลใหม่เลย
เออ อ่าสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนอ่าแล้วก็มาดูรับได้ไหมแล้วไม่ได้แล้วก็มาดูตัวเลขแล้วผมถึงบ่อกว่า
รับได้ไหม อ่าอา
มันไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ได้ใครปล่อยข่าวหรืออะไรก็ได้
ครับ
แต่ว่ากระแสมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วดูภาพที่ผมบอกอ่ะแต่ละแต่ละแมตช์ในปีกย่อยแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์แต่ละแมตช์อ่ะ
อืม ครับ
แดงกับน้ำเงินอ่ะแดงไม่มีทำแต้มได้เลยไง
ครับ
คุณอนุทินนั่งตีขิมอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสมันยังไงมันก็ต้องออกมาทางโน้น
งั้นงั้นผมถามพี่เพชรทิ้งท้ายแบบนี้ได้ไหมฮะว่าณขณะ
อ่า
ครับ
นี้เนี่ยดูเหมือนว่ากระแสเนี่ยเขาบอกไปแล้วว่าส้มจะเลือกน้ำเงินเนี่ยพี่เพชรรู้สึกไงฮะตอนนี้
ก็รู้สึกเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการคาดการณ์ซึ่งมันก็ยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าข้อมูลนี้มันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็เลยไม่ไม่มีความรู้สึกใดๆครับ